หัวเป๋อ
ถือว่า เป็นบุญใหญ่ประจำปีของทางวัดของ
แต่สะ
เมื่อคืนเนาะ
เราในเขตอำเภอพิมาย
เมื่อคืนเราฟังหน้าเวทีพอดีเนาะ
ก็ น่าจะมีวัดเราเนี่ยได้จัดบุญขึ้นมา
มันเลิศอยู่นะหัวเป๋อเธอ
แต่หลานยังหลอกมาในเด็ก
ยิ่งใหญ่พอสมควร
มันได้อยู่ชมรมหัวเป๋อมันได้อยู่
ได้บอกพี่บอกน้องได้หามหรสพ
ชมรมได้อยู่ค่ะแต่ว่าหัว
มาให้ญาติโยมได้รับชมเพื่อความเพลิดเพลินเจริญใจ
มันเป็นเพลงแห้งสำหรับเธอโหด
สร้างบุญแล้วมีความอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ได้ความสนุกสนาน
เอาชมรมหัวเป๋อแล้วธรรมดา แล้วก็สาวผสมนมหากับไปรักษา
เพลิดเพลินกับ
สอบมาแล้ว
ไปบ้านแล้วก็ คงจะมีความสุข
แล้วก็เพลงแนะนำ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์บอกสำหรับร้าน
เพลงหยัง
แจกคู่แล้วเด้
ค้าร้านขาย สักนิดหนึ่งในเขตวัดนี่ถือว่าเป็นเขตอภัยทาน
อ๋อ
โยมที่
เคยร้องไหมบนเวทีนี้
ร้านค้าร้านใดที่นำ
นักดนตรีเขา
เคย
แอลกอฮอล์มาขาย
เล่นได้อยู่ใช่ไหม
เคยอยู่
ก็ทางวัดของเราก็ไม่ได้ห้ามกันเลยทีเดียวแต่ว่าก็ช่วยกันปกปิดสักนิดหนึ่งนะโยมเด้อ
แต่เมื่อไรเอาก็เอากันแต่ แต่ตอนนี้
หลีกเลี่ยงสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าบางทีเจ้า
ต้องถามเขา
ต้องดูความเหมาะสมถ้าครูว่าไม่เหมาะก็ไม่เอา
นาย เข้ามาดูแล้วมันเห็นมันก็จะ
มันได้อยู่เอาเพลงคล้ายๆเอาแต่ว่าลอยอะพอว่าให้ลอง
ไม่งามตา
บ่ได้ลองแล้วค่ะ
จากนั้นโยมก็ช่วยกันปกปิดกันสักนิดหนึ่ง เราก็ไม่ได้ห้ามกันเลยทีเดียวเพราะว่างานอย่างนี้มันเป็นงานที่
ค่ะ คือมาลองเพลงพอสุแน่
เราสนุกสนาน
ค่อยเป็นหมัน
โยมที่เอามาก็ช่วย
<laughs> มันละมันละมันละมัน
กันเปลี่ยนขวดเนาะ
ลืมเหรอมั้ง
มัน เด็ดว่าเป็น
ลองยังไงก็พูดมา
เกิดไม่ทัน
ฮะ ค่อยพอเป็นหมันค่อยพอเป็นหมัน
จะให้พระบอกตรงๆเลยก็ไม่ได้โยมก็ช่วยกันปกปิดเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนขวดสักหน่อยหนึ่ง
มันละมันละมันละมัน โอเคในน้ำโตดอกบอกให้แต่ว่านางสิว่าท่านเหมือนนี่แต่ท่านเหมือนอื่น
อย่างนั้นก็
แล้ววันนี้มีเพลงอะไรบ้าง
โมทนาสาธุโยมด้วย
ฟังผสมนองหาเ
สอง
อย่างนั้นโยมก็ช่วยกันปกปิดพอดีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเราเดินไปเห็นแล้ว
ธอต้องซ้อมให้แม่แล้วก็ผัวเพ้อให้แม่นั่น เข้าใจบ่ลูก ชมรมสาวหัวเผลอแหม
เออชมรมสาวหัวเผลอ
มันก็ ดูไม่งามตาอย่างนั้นก็ช่วยกันสักหน่อยหนึ่งนะโยมเด้อถือว่า
แล้วมีเพลงอะไร
เพลงนี้มันจะหัก
ทางวัดของเราขอร้อง
เพลงอย่างตาหัก เออถ้าสิว่าอันเยิงสิบอกไม่ได้เป็น
เราไม่ห้ามแต่ว่าต้องช่วยกันปกปิดสักนิดหนึ่ง
โอ้ยอันน่ะเดยังอันผู้สาวขาหล่อที่เธอว่าเธอจะลองอ่ะเดเออ
โมทนาสาธุขยะโยมเด้อเดินผ่านไปผ่านมา
เธอเบาเมื่อคืนนี่เด
นี่นอนอยู่
มีโนดอยู่เพลงนี่เคยเล่นอยู่
โยมก็มาจากหลายบ้านจักมาจากบ้านไหนก็เนี่ยกำลังอุ้มผ้าไตรขึ้นมา
ต้องปวดหัว เอาดีๆ
น่าจะเป็นอำเภอพิมายเราเนี่ยแหละ
ตาคารอใช่ไหม
มาจากนิคมเนาะ
มันปวดหัว
ถ้างั้นก็ต้องซ้อมนะวันนี้นะ
โยมเดินทางมาจากนิคม
ซ้อมนะลูกต้องได้ซ้อมมันจะต้องได้ซ้อมมันเหลือโชว์เธอกับโชว์พ่อเธอที่ยังไม่เสร็จเลย
อำเภอพิมายของเรา มาร่วมทำบุญกันทางวัดวังหิน
มันจะทันพรุ่งนี้หรือเปล่า แล้วเธอก็ไปเกริ่นให้ฉันด้วยที่ฉันบอกนะ
ตอนนี้ก็ เวลาก็น่าจะประมาณ
กระซ้อมเกินเดี๋ยวนี้เลย
1 ทุ่ม
หอบเอาความฝัน มาจากกุหลาบ
ยังเหลือเวลาให้โยมได้สร้างบุญสร้างกุศลกันอีก
เดี๋ยวแม่ซ้อมพี่เขาก่อนรอบนึงแล้วเธอก็ขึ้นไปเข้าใจไหม
ประมาณสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงก่อนที่หมอรำ
โอเคถ้าลูกไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวเอสซ้อม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราจะได้ทำการแสดง
ไม่ได้ค่ะ
โยมอยากจะร่วม
สิไปใส่
เออ
เสี่ยงโชค
บออย่ามายิ้ม
ล้วงไหทำ
เอาไปก่อน
เธอพร้อม
โชคแต่ตอนนี้ก็
เอาไปก็ได้
เธอพร้อมฉีกปีเป็นบอ
ของรางวัลยังเหลือเยอะ
โอเค
บัตรของเราก็ยังเหลือเยอะอยู่โยมเด้อช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย
อะไร ไปพอพักก่อน
เงินตรงนั้นก็ไม่ได้เอาไปไหนก็อยู่ใน
เดี๋ยวสิบอกสู่ฟังใกล้
แน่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 
วัดของเรา
แน่
จุดประสงค์ก็คือได้สร้างเมรุหลังใหม่
ความลับกันเลยเนี่ยวันนี้
แล้วก็
ถ้าเป็นศรีสะเกษต้องรีบไป
ซุ้มประตูสองซุ้มที่
ไก่โอเคไก่
มันไกล
โยมเข้ามาเห็นแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม
เข้าใจอยู่เข้าใจ
มีกรรมการมานั่งรอเก็บบัตร
ไม่คุณ
บัตรตรงนี้เราให้โยมได้
ไป ข้างนอกไปหากินข้าวไอ้ยายสิไปแน่
จับจอง
แล้วเขาโมเมนต์ภาษากระจายได้อีก
ผ่านประตูมาคนละ100 บาท
โอเคแล้ว
พูดแล้วสิได้โซ่
เราจะได้เอาเงินตรงนี้มา
ฮะ
จะมีน้องบ่
สมทบสร้าง
บ้าเหรอ
โอ้
เมรุ
รู้แล้วจะได้โศกว่าสั่น
ยครูปอจะมีน้อง
หลังใหม่
มีน้องอะไรคะ
ในช่วงเช้าที่ผ่าน
น้องเหลือง
น้อง
มาโยมก็คงจะได้มาร่วมบุญกันแล้วมากมายก็คือทอดผ้าป่าสามัคคี
ได้แกงกันแล้ว กินตะบักฮุงก่อนอยาก
ประจำปี 2567 กับทางวัดวังหินของเรา
กินผู้เดียวเสียปะเนาะ
มาเด้อจ้ากินตะบักฮุงแล้วจ้า
และก็ช่วง
เคยได้ยินอยู่
เย็นๆวันนี้
เนี่ยบอกเรื่องไป
โยมท่านใดที่ได้ไม่ได้มาร่วมทอดผ้าป่ามาไม่ทัน อาจจะอยู่ไกลติดภารกิจ
เดี๋ยวน้องก็จะไป check sound นะคะ
โยมก็มีโอกาสได้สร้างบุญสะสมบุญ ได้ บูชาดอกไม้แผ่นทองธูปเทียนบูชาสังฆทาน บูชาผ้าไตรถวายพระ
มาซาดแบตซื้อๆค่ะมานั่ง
ตอนนี้พระคุณเจ้าก็นั่งรอรับสาย
โอ้ยเดี๋ยวพ่อขีดบอบัว
โอ้ยกับชาติของห้าว
ทานศรัทธาจากญาติโยม
นี่
ที่เดินทางมาถึงสถาน
แตงกิ้วที่เซอร์
<laughs>
ที่วัดวังหินของเราในโอกาส
ซีโอเกนทูมอโล
ไว้เรื่องเวทีนี่แหละค่ะอย่าไปไกล
ในช่วงเย็นๆ ค่ำๆวันนี้แดดลมลมตกอากาศก็ไม่ร้อนสักเท่าไหร่
นี่แหละค่ะแต่ละมือบ่มีหยัง เพิ่น น้องก็
โยมก็มานั่งจับจอง
เอ๊ะเอานั่น เฮ็ดให้ผู้บ่าวตื่น
เป็นเจ้าของที่นั่ง อาตมามาถึง 6โมงก็เห็นโยมมานั่งหลาย
ก็ไม่มีหยังค่ะแต่ละมื้อน้องก็แวะมาหาแวะมาจั่งซี้แหละก็มาแต่ละวันก็มา
สงสัยกลัวจะไม่มีบ่อนนั่ง
ถามสคริปต์ครูปอว่า วันนี้จะร้องเพลงอะไรดีเพลงอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยก็
นั่งมานั่งมันร้อนมาทำบุญก่อนโยมเด้อ
สิมาหลอกมาหยอกกันแหน่มานู่นนี่นั่นแหน่
เดี๋ยวก็นั่งไปนั่งมาที่ตัวนั่งเดี๋ยวก็มาหมอลำไม่เห็นเหล่นสักทีที่ตัวว่าอย่างนี้
น้องมาประจำนะคะมาเกือบ เอ้าถ้าว่าจริงๆก็เกือบทุกมื้อเด้พี่น้องแล้วก็
เดินไปเดินมาห้องน้ำ
เกือบคุมื้ออีหลีแล้วก็บางทีเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะเราก็เฮาก็เฮ็ดเวียกเฮาจัดของจัดหยังคือจั่งมื้อนี้เราก็นั่งกินข้าวอยู่นางก็ย่างมา
อยู่ทาง ด้านกุฏิสงฆ์เลยโยมเด้อห้องน้ำขอร้องอย่าไป
ก็ นี่ล่ะค่ะมาหากันตลอดบ่มีหยัง
ทำธุระบริเวณ
เคลียร์สคริปต์มาแล้วก็มาหยอกกันเว้านัวหัวม่วนกันจั่งซี้ล่ะแต่ละมื้อ
เดินวัดที่กายนี่แม้อย่างมาก
อยู่กับน้องน้องก็เป็นแบบนี้นะครับแบบว่า
โยมเอาไปแต่กระแทงเอาไปรอทางเลยโอ้โห
แบบ มันกล้าลงคลิปไปเนาะแล้วก็มีคนบอกว่าอุ๊ยชอบจังเวลาเห็นน้องมาแล้วน้องแบบ
สักที ปีนี้ก็ขอความอนุเคราะห์จากญาติจากโยมห้องน้ำของเราก็มีตรงเราอยู่ห้อง
มาหยอกมาหยังจั่งซี้อยากให้ทุกคนเห็นมุมมองว่า น้องก็เป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่งน้องก็น่ารัก ก็เป็นเด็กอยาก
ควร
ให้ทุกคนเห็นมุมมองของน้องว่าน้องก็เป็นเด็กที่น่ารักก็มาหยอกมาม่วนเราปกติแบบว่า
เนาะ พระเจ้าก็เยอะแยะมากมายแต่ว่าห้องน้ำอยู่ทางด้านกุฏิสงฆ์น่าจะมีประมาณ 20ห้อง
แบบคน ถ่ายช่องอื่นเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบว่า มุมน้องแบบว่าอยู่กับผู้ใหญ่ก็สิเป็นอีกบริบทหนึ่งแต่ว่ามาอยู่นำเราก็สิน้องก็สิเป็นหยอกอีกบริบทหนึ่งมาหยอกมาหัวมาม่วนกันจั่งซี้เดะพี่น้อง
โยมต้องเชิญน้ำก็ไป ขี่เรี่ยราดตามเดินวัดโยมเด้อ เพราะว่าจะไปฝนตกนี่ก็โอ้
เวลาน้องมาหาก็จะเจอกันแบบนี้บ่อยครับ
พระอยู่ในนอรองพระ อายังพี่น้องก็เวลาจะเดินทางมาถึงบริเวณวัดแล้วอยากจะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลทางวัดวัดของเรา
เพราะว่า เวลาน้องอยู่กับผู้ใหญ่น้องก็ ปฏิบัติตัวอยู่กับผู้ใหญ่ แต่ว่า ด้วยความที่เราผูกพันกันเนาะแบบว่า
บูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองตอนนี้โยมก็ทยอยมากันเยอะแยะมากมายหลายหน้าหลายตา
ผูกพันกันตั้งแต่แรกแล้วอะน้องก็มาหยอกมาม่วน มาเล่นมาหยังกับครูปอแหน่กับกาแหน่จั่งซี้ล่ะครับ
หลายบ้านหลายตำบลหลายอำเภอมาสักครู่นี้ก็มาจากนิคม
FC ก็มาทงมาถ่ายรูปน้องทุก
อำเภอพิมาย
น้องก็จะต้อนรับ FC แบบนี้ทุกวันครับ
ก็ได้มาร่วม
ความน่ารักของน้อง
บุญกับทางวัดของเราในตอนนี้กำลังมา ญาติโยมเนี่ยใส่เสื้อสีแดงเสื้อสีขาวจากมาตะบ้านไหน
การมีเวลาก้าก็ถ่ายน้องถ่ายอุ๋งอิ๋งบ้างมานะบ้างสลับกันไปครับ
กำลังปิดทองพระประธานปิดทองหลวงพ่อดี เพื่อจะเป็นการเสริมสิริมงคลให้มันเกิดขึ้นแก่ตัวของเรา
อยากให้เห็นความน่ารักของน้อง
คนไหนดวงไม่ดีโชคไม่ดี
เวลาบางทีเนาะ
ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ
น้องทำงานมาแบบว่า
อยากประสบความสำเร็จอยากจะดีตลอดปีตลอดไปก็
ไปงานหนักๆเมื่อยๆจั่งซี้ เราก็มาแบบ มาหยอกกับน้องเว้านัวหัวม่วน
เราปิดทองก็หลวงพ่อดีโยมเด้อพระคู่บ้านคู่เมือง
ให้น้องแบบ ว่า บ่เครียดกับการกับงานจั่งซี้แหมพี่น้อง
คู่อำเภอของเรา สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ให้มันผ่านมันพ้นไปจากนี้ไปทำบุญแล้วปิดทองแล้วก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
เพราะว่าเราเข้าใจว่าน้องทำงานหนักแล้วก็เหนื่อย
พออาศัยแรงศรัทธาจากญาติจากโยมจากพี่จากน้อง ร่วมด้วยช่วยกัน ตอนนี้1 ทุ่ม กว่าๆโยมก็เริ่มทยอยมากันมาก2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็น่าจะมืดฟ้ามัวดินอะไรดีแล้ว เพราะว่าพี่น้องก็นั่งตั้งหน้าตั้งตารอคอยวันนี้ เห็นโยมมากมายหลายบ้านหลายอำเภอ
อ๋อ เสร็จแล้วครับมาแล้ว
ร่วมด้วยช่วยกัน
ว้า
โยมเด้อกำลังมาอีกสักหน่อยก็ผ่านไปแล้ว
มาเด้อเสร็จแล้วนะ
อาจจะเป็นมาจากแถวๆลำขาใหญ่ก็ครับ
เซ็นให้แน่จ้าเซ็นอาภา
ปิดทองพระประธานปิดทองพระประจำวัน
เซ็นให้แน่จ้าเซ็นอาภา
ปลูกดอกไม้ร่วมต้นผ่านกุศลร่วมกัน
แต่ก็ไม่ยอม
ทำดีคนละนิด จึงจะได้มีแต่ความสุข
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละเดี๋ยวกลับไปกินข้าวแล้วเพราะว่า
เมื่อทำบุญปิดทองพระชำระบาปความไม่กล้าพระเขาจะมาเว้นจะปิดทองตรงไหนไม่เคยเป็น
เรามีซ้อมโชว์ใหม่นะครับของน้องอุ๋งอิงบ้างของบอสบ้างเนาะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบาย
สิ่งที่เห็นอยู่